หมูกรอบอย่างกรอบ กรอบแบบฟันแทบหัก
ร้านข้าวหมูแดงนครปฐมหลังมอเกิก ข้าวหมูแดงนครปฐมกับต้มมะระชิวๆ หมูแดงนุ่ม หมูกรอบดังกรอบ จนฟันสะดุ้ง น้ำราดเข้มข้น ข้นกว่าเงินในบัญชีปลายเดือน ไข่ต้มสวย ไข่แดงเยิ้ม ละมุนกว่าเสียงแฟนบอกเดี๋ยวโอนให้ แต่ทีเด็ดอีกอย่างอยู่ที่ต้มมะระ หรือเฮียเรียกน่ารักน่ารักว่า ต้มมะระชิวๆ ที่ซดแล้วแบบโอ้โห ความชิลไหลเข้ากระเพาะ ชิลจนเผลอจะวางตะเกียบแล้วไปนอนแช่เปลหน้าลาน รสกลมกล่อมหอมหอมอุ่นๆ เหมือนโดนกอดจากคุณยายที่ไม่ค่อยได้เจอ กินคู่กับข้าวหมูแดงคือฟิน กินคู่กับแฟนคือดี แต่ถ้ากินคนเดียวก็ดีเหมือนกัน แถมไม่ต้องแบ่งใคร สรุป ร้านนี้คือครบเครื่องทั้งข้าวหมูแดงเด็ด หมูกรอบดังกรอบ น้ำราดเทพ และต้มมะระชิวๆที่ซดแล้วทำให้โลกช้าลง ซดแล้วชิลเหมือนลาออกไปอยู่เกาะ บอกเลย อร่อยจริง สมคำล่ำลือ